โอเค สาม สอง หนึ่ง ไป เข้าปุ๊บ โอ้โห ว้าว โอ้ย รู้สึกได้เลยว่า เปลี่ยนไปชัดเจน ผมหนาวจาก Carsideteam ครับ สิ้นสุดการรอคอยครับ กับ Nissan Kicks e-Power เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง ต้องบอกว่าการปรับโฉมคราวนี้ถือว่าเป็นการแก้เกมครั้งสำคัญของ Nissan เลยก็ว่าได้ และ Key Message สำคัญคือ e-Power ครับ ที่หลายคนสงสัยว่าสรุปแล้วมันเหมือนกับ Hybrid หรือไม่ และการทำงานแตกต่างอย่างไร และในรุ่นนี้มีการปรับในเรื่องของขุมพลังทั้งแรงม้าแรงบิดและแบตเตอรี่ด้วย จะมีความน่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยววันนี้หนาวจาก Carsideteam จะลงรายละเอียดและสรุปข้อมูลต่างๆให้ทุกท่านได้ชมกันครับ เรามาพูดถึงขุมพลังของ Nissan Kicks e-Power กันใน เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ที่เห็นอยู่ตรงหน้าผมนี่คือขุมพลังของ Nissan e-Power นั่นเอง ต้องบอกว่านี่คือ e-Power นะครับใน Kicks e-Power เนี่ย ถ้าเราจะพูดในรูปแบบของการทำงานและระบบขุมพลังต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า ถ้าคุณคิดว่า e-Power เท่ากับ Hybrid ผมขอตอบว่าไม่ใช่ครับ นิสสันยืนยันแล้วนะครับว่าขุมพลัง e-Power คือ e-Power จริงๆ ส่วนรูปแบบการทำงานนั้นเป็นอย่างไร อธิบายให้เห็นภาพนะครับ มันมีเครื่องยนต์และมีมอเตอร์ไฟฟ้า แต่เครื่องยนต์ไม่ได้ทำหน้าที่ขับเคลื่อนครับ เครื่องยนต์มีหน้าที่ปั่นไฟชาร์จไปที่แบตเตอรี่แล้วขับเคลื่อนอย่างไร มอเตอร์ไฟฟ้าดึงพลังงานจากแบตเตอรี่มาครับ แล้วก็ถีบตัวรถให้เคลื่อนที่นั่นเอง ดังนั้นเครื่องยนต์จะมีหน้าที่แค่ปั่นไฟอย่างเดียวครับ เพราะรถยนต์รุ่นนี้จะมีเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร ซึ่งเป็นบล็อกที่คุ้นเคยอยู่ใน Nissan March Nissan Note และ Almera Gen ที่แล้วนะครับ ผนวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าและก็ตัวอินเวอร์เตอร์ด้วย ในรุ่นนี้ความพิเศษคือตัวอินเวอร์เตอร์มีการออกแบบให้เล็กลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีขนาดที่เบาลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าตัวมอเตอร์และอินเวอร์เตอร์นั้นถูก merge อยู่ในที่เดียวกัน แต่การบำรุงรักษานั้นจะแยกกันนะครับ นอกจากจะลดในส่วนของขนาดอินเวอร์เตอร์แล้ว แบตเตอรี่ได้ถูกปรับขนาดเพิ่มขึ้นด้วย เป็นขนาด สองจุดศูนย์หก กิโลวัตต์อาวนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีขนาดใหญ่ขึ้นจากรุ่นเดิม ดังนั้นมอเตอร์และรวมไปถึงอินเวอร์เตอร์ที่เล็กและแบตเตอรี่ที่ใหญ่ ส่งผลให้แรงม้ารวมเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้าแรงบิด สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร เพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้าแรงบิด สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรครับ แต่การส่งกำลังนั้นยังคงเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ Single Speed เหมือนเดิมนั่นเอง ในแง่ของอัตราสิ้นเปลืองนั้นยังคงเท่าเดิมครับ คือ ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งอันนี้คือเป็นการทดสอบแบบ combine ก็คือทั้งในเมืองและนอกเมือง แต่ถ้าลงลึกไปอีกในเรื่องของนอกเมืองนั้นมีความประหยัดที่เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ อีกข้อหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนั่นก็คือตัว อี วี Mode เองนั้นมีการทำงานที่เพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง และแน่นอนว่า ในแง่ของการปรับปรุงทั้งพละกำลังและแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นนั้น การทำงานของเครื่องยนต์นั้นจะมีลักษณะที่ถี่น้อยลง แต่การชาร์จจะนานขึ้น นั่นหมายความว่าแรงสั่นสะเทือนและเสียงต่างๆ จะลดน้อยลงจากรุ่นเดิมชัดเจนครับ อีกส่วนหนึ่งที่มีการปรับปรุงเพิ่มนั่นก็คือตัวคันเร่งนะครับ ซึ่งเดิมทีจะใช้ One Pedal ใน Kicks เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง ได้เปลี่ยนมาเป็น e-Pedal One Step นะครับ วิธีการทำงานนั้นจะคล้ายกับ One Pedal แต่ลักษณะการทำงานจะมีความละเอียดขึ้นจากรุ่นเดิมชัดเจน และแน่นอนครับว่าหลายคนที่บ่นในเรื่องของการยกคันเร่งแล้วรู้สึกรถหน่วงหนักเกินไป นิสสันได้แก้ตรงนี้ให้เป็นในลักษณะที่smooth ขึ้น และไม่ได้ชะลอจนถึง ศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับ จะชะลอจนถึง ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง แน่นอนว่าเวลาถ้าเกิดคุณใช้งานไม่ว่าจะใช้ในเมืองนะครับ หรือแม้กระทั่งจะชะลอรถเนี่ยก็สามารถกะระยะได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ในวันนี้นิสสันนะครับได้พาสื่อมวลชนมาลองขับ Nissan Kicks e-Power ซึ่งรุ่นย่อยที่เราได้ลองขับนั้นมี สอง รุ่นย่อยนะครับ รุ่นแรกก็คือ VL และรุ่นที่อยู่ตรงด้านหน้าผมนี่คือรุ่นย่อยใหม่ล่าสุดและเป็นรุ่นท็อปเลย นี่คือ Nissan Kicks e-Power VL Autech นั่นเอง Autech เนี่ยถือว่าเป็นชุดแต่งสปอร์ตจากญี่ปุ่นนะครับ โดยคอนเซปต์ของเขาเนี่ยเป็นคอนเซปต์พรีเมียมสปอร์ตนั่นเอง จะเห็นได้ว่าการตกแต่งนั้นจะเน้นในเรื่องของความเรียบหรูผสมผสานกับความสปอร์ตนั่นเอง แน่นอนว่าชุดแต่งชุดนี้เนี่ย Autech เนี่ยจะแตกต่างจาก Nismo ซึ่ง Nismo เนี่ยจะเน้นในเรื่องของความเป็นสมรรถนะสูง High Performance นะครับ แต่นี้ก็มีความเป็นพรีเมียมมากขึ้น แน่นอนชุดแต่งต่างๆเนี่ยอันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานให้เลย ความแตกต่างจากตัว VL กับตัว Autech มีอะไรบ้าง ก็เริ่มจากตรงกระจังหน้านะครับที่เป็น V-Motion เหมือนกัน แต่ว่าจะมี badge Autech เพิ่มเข้ามาตรงด้านหน้า เพื่อบ่งบอกว่านี่คือตัวท็อปที่สุด แล้วก็มีชุดแต่ง Autech ด้วย ส่วนเสริมต่อมาก็คือตัวสเกิร์ตกันชนด้านหน้า ซึ่งเป็นสีเทานะครับ แล้วก็มีกรอบไฟตัดหมอก ซึ่งกรอบไฟตัดหมอกเนี่ยจะมี Daylight แอล อี ดี เสริมตรงนี้เข้ามาอีกนะครับ ก็คือมีความแตกต่างจากตัว VL พอสมควร แล้วก็สีที่ใช้เนี่ยเขาจะเลือกเป็นสีเทา แล้วก็สีน้ำเงินล้อกัน เพราะว่าด้วยความที่สำนักแต่ง Autech เนี่ยตั้งอยู่ใกล้ทะเลมากๆในประเทศญี่ปุ่นนะครับ แรงบันดาลใจของเจ้าของสำนักแต่งเนี่ยมองว่าเฮ้ยสีฟ้ามันมีความพรีเมียมมีความสวยหรู ดังนั้นเขาก็เลยจึงหยิบ combination นี้มาตกแต่งรถด้วยนะครับ รวมไปถึงตัวสีเทาก็จะเป็นสีเทาที่เป็นในลักษณะคือไม่ได้รมดำแต่ก็มีความสว่างอย่างตอนนี้เราถ่ายอยู่ในห้องมืดนะครับ ซึ่งก็ทางนิสสันได้เซตสตูดิโอตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อให้เห็นว่าพอเวลาไฟลงแล้วมันจะไม่ได้เป็นเทาครึ้มเข้ม แต่นี้จะเป็นเทาที่สว่างนะครับ อีกอันนึงที่แตกต่างเลยคือล้อ ล้อตัวนี้จะเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นลาย Autech ซึ่งจะแตกต่างจากตัว VL ที่สำคัญมีการเปลี่ยนยางด้วยจากเดิม บางล็อตจะใช้โยโกฮาม่า บางล็อตจะใช้ดันลอป พอมา เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง จะใช้ของ Continental Contact หก แล้วนะครับ ก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยนอกจากจะทำให้รถเนี่ยมีความเกาะถนนมากขึ้น ยังทำให้เสียงรบกวนจากการขับเคลื่อนเนี่ยโดยเฉพาะวิ่งผ่านถนนต่างๆเนี่ยลดน้อยลงนั่นเองครับ ส่วนด้านท้ายรถนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเลยนั่นก็คือตัวไฟท้ายนั่นเอง จริงๆแล้วโคมไฟท้ายตรงนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ Dummy Light นะครับ ซึ่งเราอยู่ในห้องเนี้ยอาจจะมืดไปหน่อย แต่ว่าเรามีฟุต insert อีกทีหนึ่งเพื่อให้เห็นว่า Dummy Light เนี่ยคือตัวที่จะบ่งบอกว่านี่คือรุ่น High Grade ซึ่งจะติดตั้งเฉพาะตัว VL นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว E กับ V ไฟท้ายจะเหมือนกับรุ่น เอ็ม วาย ที่แล้วเลย ดังนั้นเนี่ยนี่คือความแตกต่างของตัว Kicks เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง นะครับ ส่วนไฟท้ายเนี่ยก็ยังคงเป็นทรงบูมเมอแรงเหมือนเดิม ส่วนฝาท้ายนะครับก็ยังคงเป็นอัตโนมือเหมือนเดิม ยังไม่ได้เป็นในลักษณะคือฝาท้ายไฟฟ้าแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็พื้นที่เก็บของด้านหลังก็สามารถจุของได้ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ลิตรนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับบรรดาคลาสเดียวกันก็ถือว่าไม่ได้เล็กเกินและก็ไม่ได้ใหญ่เกินนะครับ ก็เพียงพอต่อการใส่กระเป๋าเดินทางได้ สอง ใบนะครับ ภายในห้องโดยสารของ Nissan Kicks e-Power เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง นะครับ บอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเขาคงเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่า detail ต่างๆ มีการปรับใหม่นะครับ เราจะเริ่มจากส่วนที่เป็นผู้ขับขี่ก่อนเลย ต้องบอกว่าก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าตัวมาตรวัดเองเนี่ยทรงเหมือนเดิม แต่มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการแสดงสถานะไฟเบรก ซึ่งอันนี้ลูกค้าหลายคนติงมาเยอะว่า เอ๊ะ เราไม่รู้เลยว่าไฟเบรกติดไหม ตัวนี้ติดตั้งมาให้แล้วนะครับ ส่วนแผงประตูด้านข้างก็ได้มีการเสริมวัสดุบุนุ่มมาใหม่นะครับ จากเดิมทีที่มันเป็นพลาสติกแล้วก็ไม่มีความนุ่มอะไรเลย มาตัวนี้เสริมความนุ่มเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีการเดินด้วยด้ายสีน้ำเงิน ซึ่งอันนี้จะสงวนไว้เฉพาะตัว Autech เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นๆจะเป็นด้ายสีขาวนั่นเอง นอกจากจะมีตัวในส่วนที่เป็นวัสดุหนังนะครับ ยังมีในส่วนที่เป็นตกแต่งสีน้ำเงินหนังอีกทีหนึ่งคือหนังตรงนี้บุให้นุ่มขึ้น และมีหนังส่วนนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนไฟ Ambient Light ยังคงมีเหมือนเดิมนะครับ มาจากตัว เอ็ม วาย แรก ๆ เลยนะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ส่วนพวงมาลัยยังคงปรับได้สี่ทิศทางเหมือนเดิม ส่วนตรงกลางคอนโซลนะฮะ ก็ตัวเครื่องเสียงยังคงเป็นแบบเดิม แต่เพิ่มด้วย Apple CarPlay และ Android Auto จริงๆ รุ่นก่อนหน้านี้รองรับ Apple CarPlay นะครับ แต่มาตัวนี้รองรับ Android Auto แล้วนะครับ หลายคนถามว่าสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ไหม ทางนิสสันพูดแล้วนะครับว่าไม่สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ เนื่องจากตัวชุดเครื่องเสียงตัวฮาร์ดแวร์มันคนละตัวกัน ดังนั้นถ้าใครอยากจะเปลี่ยนมาใช้ให้รองรับ Android Auto นั้น อันนี้ไปสอบถาม dealer อีกทีหนึ่งนะฮะ ค่าใช้จ่ายก็ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ จุดที่เปลี่ยนแปลงสำคัญเลยคือตรงคอนโซลเกียร์นะครับ ตรงกลางนี้เลย จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือตัวหัวเกียร์เปลี่ยนใหม่ ซึ่งหัวเกียร์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบเดียวกันกับ Nissan Ariya และ Nissan Note e-Power ที่จำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นนะครับ วิธีการใช้งานก็เหยียบเบรกนะครับ ถ้าเกิดคุณจะกดจอดก็กดตัว P ได้เลยตรงหัวเกียร์ แต่ถ้าเกิดคุณจะเดินหน้าถอยหลังคุณก็ มันจะมีกึกหนึ่งให้ลงมาสุดนะครับ หรือถ้าจะถอยหลังก็ต้องกดปุ่มปลดล็อกเหมือนกัน ซึ่งวิธีการนี้แน่นอนมันก็จะช่วย save ในเรื่องของป้องกันการเผลอลั่นเกียร์นะครับ หลายคนจะกังวลว่า เอ๊ะ พอเปลี่ยนหัวเกียร์แบบนี้ การจอดในลักษณะแบบเข็นได้ยังมีอยู่หรือเปล่า นิสสันยืนยันนะครับว่ายังคงเข็นได้เหมือนเดิมนะครับ นอกจากหัวเกียร์ที่มีการเปลี่ยนแล้ว ตำแหน่งโดยเฉพาะเบรกมือไฟฟ้าได้ย้ายจากเดิมที่อยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ Auto Brake Hold นะครับ E Parking Brake เบรกมือไฟฟ้าต่างๆเนี่ยวิธีการทำงานก็คือทุกอย่างจะเหมือนกับเบรกมือไฟฟ้าที่คุณคุ้นเคย แต่เพียงแค่ว่าคุณจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ มันถึงจะสามารถปลดในเรื่องของเบรกมือไฟฟ้าให้ได้ อันนี้เป็นเรื่องของความปลอดภัย หลายคนจะบอกว่า โหทำไมไม่ปลดให้ตั้งแต่เป็นไม่คาด belt แน่นอนครับว่าความปลอดภัยสำคัญสุดครับ ส่วนโหมดการขับขี่ต่างๆ ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าก็จะมีการปรับในเรื่องของตัว drive อย่างเช่นตัว S เนี่ยจริงๆ เดิมก่อนหน้านี้จะเป็น Smart ตอนนี้เป็น Sport ละนะครับ แล้วก็ยังมี Eco นะครับ แล้วก็โหมดปกติ ส่วน Air ต่างๆ ยังคงเป็นโซนเดียวอยู่ ยังไม่ได้เป็นแยกโซนแต่อย่างใดนะครับ มาดูในส่วนเบาะหลังกันบ้าง บอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าทางนิสสันเองก็ได้พูดถึงพื้นที่และรวมไปถึงขนาดตัวรถนะครับ ก็ต้องบอกว่าขนาดตัวรถของเขาเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้ใหญ่ที่สุด และก็ไม่ได้เล็กที่สุด แต่ในแง่ของความสบายและความกว้างถือว่ากว้างไม่แพ้กับคู่แข่งในคลาสเลยก็ว่าได้ อย่างที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงตำแหน่งด้านหน้าเนี่ยคือตำแหน่งที่ผมขับนะครับ ดังนั้นพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็ลองวัดกันดูก็คืออย่างตรงพื้นที่ขาเนี่ยก็ถือว่าเหลืออยู่เยอะอยู่นะ ซึ่งจริงๆรายละเอียดตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตรงพื้นที่หัว ก็คือนั่งได้สบายนะครับ แต่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือจุดชาร์จแบตของตัว Nissan Kicks เนี่ยสำหรับผู้โดยสารตอนท้ายมีมาให้ สอง ช่อง แล้วก็เป็น Type A ด้วยนะครับ แต่ว่าคันนี้ไม่มีช่องแอร์หลังนะครับ แต่เอาจริงๆแล้ว ด้วยความที่รถกระทัดรัดขนาดนี้แอร์เป่าทั่วถึงแน่นอน ส่วนการพับเบาะนั้นก็ยังคงเป็นในลักษณะแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ ก็คือดึงตรงตะขอตรงนี้แล้วก็พับออกมา แม้ว่าจะไม่ได้เรียบเหมือนกับเพื่อนในคลาสนะครับ แต่แน่นอนว่าความอเนกประสงค์คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆ โอเค มันอาจจะไม่ได้พับเรียบเหมือนเพื่อนคนอื่นๆเขา แต่ว่าก็เพียงพอต่อการที่จะขนของขนาดใหญ่ได้ครับ แต่ถ้าจะไปพับเบาะตรงแถวสันเขื่อนอันนี้ไม่แนะนำนะครับผม ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ โอเค เราพาไปดูภายนอกภายในละ เราได้เวลาไปลองขับกันจริงๆสำหรับ Nissan Kicks e-Power เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง ครับ เราอยู่กันที่ปทุมธานี Speedway เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการขับขี่ในสนามที่ทางนิสสันได้จัด station นั้นจะเป็นอย่างไร ไป ไปลองขับกันครับ ลองขับกันเลยดีกว่า หัวเกียร์เปลี่ยนใหม่ด้วยนะ เราจะไปกันด้วยโหมด Eco กันก่อนนะครับ จริงๆ การมีโหมด Eco เนี่ย เราจะลองในเรื่องของตัว e-Pedal One Step ก็คือเราใช้แค่คันเร่ง แป้นเบรกแทบไม่ต้องแตะเลยนะครับ เว้นแต่เราใช้ความเร็วสูงแล้ว e-Pedal ไม่พอจริงๆ ก็เลยต้องใช้เบรกช่วยนั่นเอง นี่แหละคือ key สำคัญของการลองตัว Nissan Kicks e-Power นั่นเอง เราจะลองแบบว่า full course ก็คือลองขับในสนามทั้งสองด้านเลย ให้ได้รู้ว่าเป็นอย่างไรนะครับ โหมด Eco อาจจะไม่สะใจ โหมดสปอร์ตไปเลย ซึ่งมันก็จะมี One Pedal อยู่แล้ว โอเค พร้อมละ ไป สาม สอง หนึ่ง ไป รู้สึกได้เลยว่าจังหวะถีบตัวนุ่มขึ้น แล้วพุ่งไวขึ้น อ่านี้เรา over speed นะครับ ก็ใช้ความเร็วสูงพอสมควร อื้อหือกำลังคือแรงขึ้นแล้วเรารู้สึกได้เลยว่ามัน smooth ขึ้นนะครับ อ่าเข้าปุ๊บ โอ้โห เฮ้ย สนุก พอเป็น e-pedal ตัวใหม่นี่สนุกมาก สนุกแบบจริงจังเลยอะเนี่ยพวงมาลัยอะคือยังคงเหมือนเดิม ยังดีเหมือนเดิม ด้วยความที่กำลังเครื่องมันเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า มาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงบิดเพิ่มขึ้นจาก สองร้อยหกสิบ เป็น สองร้อยแปดสิบ เนี่ย โอ้โห ผมว่า feeling อ่ะมันรู้สึกได้เลยว่ามันเร็วขึ้น ต่างขึ้นชัดเจน smooth ขึ้นด้วย โอ้ยโยนสวยๆ แต่งนิดหน่อย โอ้ย นี่ยก e-pedal ช่วยนะเนี่ยอืมโอ้ย <laughs> สนุกมาก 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 ตอนนี้คือแบตเตอรี่ชาร์จละ ชาร์จละ อันนี้เราก็กอคันเร่งไป มันก็อย่างที่เห็นนะครับว่าพอเป็น e-pedal อ่ะ มันคุมรถง่ายขึ้น แล้วถ้าสมมุติว่าเราจะจอด อย่างเช่นเรารับบัตรใช่ไหมครับ รับบัตรจอดรถเนี่ย อ่ะ ผมขับช้าๆ ผมอยู่ที่ สามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วผมปล่อยไหล หน่วงความเร็วลงนะ ลงมา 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 นี่เหลือ ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ใช้เบรกปุ๊บ แล้วก็รับ เนี่ย อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่เนี่ยคือเราเลย station ที่เขาจะต้อง test นั่นก็คือ lane change นั่นเอง ไปโอ้โห ชัดเลยว่าความลื่นไหลในการในการใช้คันเร่งของตัว e-pedal อ่ะ ลื่นไหลขึ้นชัดเจนนะฮะ คือแบบรู้สึกได้เลย ไหลขึ้นเร็วมาก ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองสลาลอมนะครับ เพื่อให้ดูในเรื่องของเราใช้ e-pedal แล้วก็การถ่ายเทน้ำหนักของช่วงล่างเป็นอย่างไรนะ ว่าเป็นยังไง ตอนนี้เรารอรถแดงวนอยู่ในวงเวียนนะฮะ
A few minutes later.
สาม สอง หนึ่ง ไป เราถีบนะครับ แล้วก็ชึบโว้โว้โว้ดีกว่าเดิม การขับขี่รู้สึกได้เลยว่าดีกว่าเดิม รู้สึกได้ว่าดีขึ้นกว่าเดิมชัดเจน อันนี้เราจะลองดูในเรื่องของศูนย์ถึงร้อยนะ ว่าเป็นยังไง โอเค สาม เป็นโหมดปกติดีกว่า โอเค สาม สอง หนึ่ง ไป นี่ สิบแปด สิบละ เก้าสิบ ร้อยละ เร็วมาก เราลองโหมดสปอร์ตดูนะฮะ ว้าว โอ้ย โอ้ยตะกี้ ตะกี้เบรกตอนโค้งไปนิดนึง โอ้โห เสียงยางคือทรมาน ทรมานมากเลย ขับสนุกนะ แต่อันนี้คือเราไม่ได้ใช้ e-pedal เราใช้แบบปกติเลย เบรก แป้นเบรกกับสลับกับคันเร่ง คือพอมันไม่มี e-pedal อ่ะ คือมันจะปล่อยไหลเลย เบรกปุ๊บ โยน เติมคันเร่งนิดนึง ยัด เติม เติม นี่ มันสนุกอย่างนี้ มันสนุกแบบนี้ e-power รู้สึกได้เลยว่า เปลี่ยนไปชัดเจน เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปจาก Kicks ตัวเดิมนะครับ รายละเอียดอะความแบบ ละเมียดละไมแล้วก็ detail ต่างๆอะคือมันมันเยอะขึ้น แต่ถ้าถามว่าในเรื่องของอัตราเร่งอะรู้สึกได้เลยว่าคือ smooth ขึ้นชัดเจนเนี่ยเอาจริงๆนะ ถ้าผมกดอย่างเงี้ย หักพวงมาลัยตรงแล้วผมกด เนี่ยจังหวะการถีบตัวของมอเตอร์ แล้วก็เครื่องยนต์ ซึ่งเครื่องยนต์ไม่ได้ไม่ได้มีส่วนอะไรกับการขับเคลื่อนนะ รู้สึกได้ว่ามัน smooth ขึ้น เนี่ยเร็วขึ้นชัดเจน แล้วพอเราใช้ e-pedal อ่ะ มันเลยเป็นข้อดีว่าการหน่วงอ่ะมันอยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆ พอดีพอดี ส่วนการซับแรงสะเทือนเนี่ย เหมือนเดิมเลย คือเป็นพื้นตะปุ่มตะป่ำอย่างเงี้ยมันก็รับ มันก็มีตึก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 นิดนึง แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเด้งน่ากลัว คือมันก็ยังมีความนุ่มๆอยู่ คือรถคันนี้มันเซ็ตเน้นความนุ่ม เออ มันเน้นความนุ่มมากกว่า ดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่า มันก็ให้ความมั่นใจในการขับขี่ได้ไหม มันก็ให้ได้ แต่ว่ามันอาจจะแบบเรื่องของบท action ที่คุณจะต้องมุด แล้วก็ใช้ความเร็ว สูงในการที่จะเปลี่ยนเลนเนี่ย อาจจะรู้สึกว่า อุ้ยช่วงล่างติดนุ่มไปหน่อยอะไรอย่างนี้ สรุปเบื้องต้นนะครับสำหรับ Nissan Kicks e-Power เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง ต้องบอกว่านี่คือการแก้เกมครั้งสำคัญของ Nissan เลยก็ว่าได้นะครับ ในการแก้เกมคราวนี้ในเรื่องของราคานั้นณวันที่เราถ่ายทำเรายังไม่ทราบนะครับว่าราคาเท่าไหร่ แต่เราจะใส่ในเรื่องของรายละเอียดราคาไว้ในแคปชั่นคลิปนี้นะครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ แต่สิ่งที่เราได้ขับและสัมผัสในสนามทดสอบวันนี้ต้องบอกว่ารถมันมีความ smooth ขึ้นกว่ารุ่นเดิมชัดเจน จากเดิมที่มันพุ่งแต่ว่าความนุ่มนวลหายไป มาคราวนี้ความนุ่มนวลเพิ่มขึ้น ความพุ่งยังมีอยู่ ดังนั้นเนี่ยใครที่ชื่นชอบขับรถโดยปกติอยู่แล้วไม่ได้ไปบู๊กับใคร คุณจะชอบ Nissan Kicks เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง อย่างแน่นอน การเพิ่มขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้น การทำงานต่างๆ ทำงานได้ดีขึ้น และเสียงที่เข้ามาในห้องโดยสารนั้นเงียบขึ้นกว่าเดิมชัดเจน รวมไปถึงออปชันที่น่าสนใจนะครับ ทั้งในเรื่องของความปลอดภัยที่นิสสันจัดเต็มมาให้ แทบจะทุกรุ่นย่อยมีมาให้ แต่ว่าอย่างพวกระบบช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยจะสงวนไว้แค่ในรุ่น VL แล้วก็ตัว Autech เท่านั้นนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Lane Departure Warning แล้วก็ตัว High Beam Assist นะครับสองตัวนี้เพิ่มเข้ามาก็น่าจะทำให้ใครหลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยออปชันของ Nissan Kicks นั้นเติมเต็มมากขึ้น รวมไปถึงภายในที่มีการปรับวัสดุใหม่ให้มีความหรูหราขึ้น สมราคามากขึ้น ส่วนจะแพงหรือถูกลงอันนี้ผมไม่ทราบณวันถ่ายทำนะครับ ดังนั้นการแก้เกมในคราวนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆ และโดยเฉพาะ e-power ที่ครั้งนี้นิสสันบอกว่า e-power คือ e-power ไม่ใช่ Hybrid e-power ก็เหมือนรถยนต์ไฟฟ้าที่มีเครื่องปั่นไฟอยู่ในตัว ถือว่าน่าสนใจสำหรับเทคโนโลยีนี้ที่หลายคนกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าสักหนึ่งคันมาใช้งาน แต่แน่นอนครับในเรื่องของระยะทางที่อาจจะไม่เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน และรวมไปถึงสถานีชาร์จที่ยังไม่ครอบคลุมเท่าที่ควร แม้ว่าจะกระจายมากขึ้น แต่การใช้งานจริงนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แน่นอนว่าขุมพลัง e-power อย่าง Nissan Kicks เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจณเวลานี้ ราคาน้ำมันที่แพงขึ้น เติมน้ำมันอาจจะไม่ต้องเยอะมาก แต่ว่าขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่น่าสนใจ ถ้าคุณอยากจะสัมผัสนะครับ แล้วก็ทดลองขับก็ไปสัมผัสกันได้ที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศ รถลงโชว์รูมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับ ไม่ต้องรอเดือน สอง เดือนละ รถลงโชว์รูมเรียบร้อยแล้ว เปิดตัวปุ๊บไปดูกันได้เลยสำหรับ Nissan Kicks e-Power นะครับ ส่วนการทดลองขับแบบเต็มๆ แบบ Full Review Carsideteam ไม่พลาดแน่นอน เดี๋ยวเราจะมายืมเดี่ยวอีกรอบนึง แล้วก็มาลองขับดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ และนี่คือทั้งหมดของการลองขับ Nissan Kicks e-Power ในวันนี้นะครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ Carsideteam แล้วเจอกันใหม่กับการลองขับรถคันต่อไปครับ